ซักชุดพี่น้อง หลังจากที่หยุดยาวจักสิได้ออกงานยามใด เอาชุดลงมาซัก นี่ เด็กหญิงสาว
หอมพี่น้อง
เอ๊ะ
อันนี้ส่วนที่เราตากได้ที่บ่สามารถเอาลงเครื่องได้พี่น้อง ลงเครื่องได้ก็สิมีซุมชุดสามารถเอา เราซักมือล้างมือ
อืม
แล้วก็ปรับผ้านุ่มแช่ไว้แล้วก็เอาไปลงเครื่องปั่นหมาดเอา เพราะว่าบ่กล้าซักกับเครื่อง
มันสิพัง
แม่น
พวกเพชรมันสิหลุดพี่น้อง คือจั่งจั่งแบบนี้ ปั่นเครื่องบ่ได้ อันนี้ก็ถูกน้ำบ่ได้แม่นบ่เนี่ย
แม่น อันนั้นก็สิได้เอาผึ่งแดดซื่อซื่อ
นี่ล่ะพี่น้อง บ่มีหยังเฮ็ด ก็พากันเอาชุดลงมาซัก
เฮ็ดได้แค่นี้ล่ะ
จักสิได้ออกงานยามใด
เพราะว่ามันบ่สามารถลงเครื่องได้พี่น้อง เพชรเครื่องเสีย อันนี้ก็บ่สามารถลงปั่นหมาดปั่นเครื่องได้
อืม
ก็สิล้าง
เพราะว่ามันเป็นอันนี้
แม่นเพชรมันหลายพี่น้องก็สิล้างน้ำเปล่าแล้วก็แช่ปรับผ้านุ่มแล้วก็สิใส่ไม้แขวนตากซื่อซื่อ อันนี้คือล้างน้ำเปล่าเดี๋ยวเราสิไปลงน้ำยาปรับผ้านุ่มอีก
เห็นแล้วหดหู่
จักสิได้ใส่อีกบ่บุพี่น้อง
จักสิได้ใส่อีกยามใดเนาะฤดูกาลนี้ จักสิได้เปิดวงบ่พี่น้อง
ปิดวง
เออ ปิดวงจักสิได้ปิดบ่เนี่ย
นี่พี่น้อง อันนี้คือสามารถเอาไปปั่นหมาดซื่อซื่อ บ่ได้ใช้แฟ้บซักเดะพี่น้อง เราใช้น้ำยาปรับผ้านุ่ม
น้ำยาปรับผ้านุ่มแล้วก็ซันไลต์
แม่นซันไลต์
ซันไลต์ก่อน
ซันไลต์แล้วเราก็มาใช้น้ำยาปรับผ้านุ่ม เพราะว่าถ้าใช้แฟ้บเวลาเราเต้น เราล้างบ่ร้อนเวลาเราเต้นเหงื่อเราออกมันสิเหนียวมันสิคัน
อืม ช่วงกักตัวพี่น้อง ไปไสบ่ได้ อยู่แต่ในบ้านแพง อยู่แต่สนามวอลเลย์แล้วก็อยู่บ้าน กิน นอน รายรับก็บ่มี
อันนี้เราสิแช่ไว้โดนจักหน่อยพี่น้อง เพราะว่ามันเป็นชุดโชว์วง เพราะว่าอีกเครื่องหนึ่งก็ไปลงเครื่องแล้ว
อืม
พร้อมที่สิตากแล้วพี่น้อง ตอนนี้สิ่งที่อยากได้พี่น้อง อยากได้วิกลงมาซัก
เอาลงมาบ่ได้ติ
มันแคบพี่น้อง อันนี้ก็ไปบืนเอา
จักลังอยู่ทางใดน้อสู บักหลายลังแหม
อันนี้ก็อยู่หลังที่สามชั้นสามในใน
อืม
ไม้แขวนผ้าก็รุ่นแข็งอย่างดีอะพี่น้อง
ต้องใช้แบบแข็ง
แม่น
ถ้าเอาบ่อยู่หักเบิด
อันนี้บ่หักเดะเพราะว่า แข็งอีหลี นี่จับเบิ่ง
ห้าอัน
ห้าอันยี่แม่น
ห้าอันซาวแม่นบ่
อันนี้อันละยี่สิบห้าบาท ห้าอันคือกัน
อืม อันนี้ก็ดีมันได้ห้อยประหยัดพื้นที่
อืม เพราะว่าตอนนี้เหลืออีกชุดหนึ่งที่เอาลงมาบ่ทันได้ได้คือชุดเพลงพี่แอน ชุดผู้ไทย
เอามาเคลียร์ไว้พี่น้องจักสิได้ใส่บ่ฤดูกาลนี้ แบบบ่มีวี่แววเลย แฮ่งเป็นจั่งซี้
เอาลงอันนี้ซื่อซื่อได้บ่วะ
อันนั้นเอาตากโลด อันนี้ก็หม้องโต๊ะกินข้าวเราพี่น้อง ครูเอนอนหลับอยู่พู้น เลานอนวัน สิพาไปจอบเบิ่งพระเอก จอบเบิ่งพระเอกเด้อพี่น้อง เพิ่นเฮ็ดหยังอยู่ อุ้ย ไอ้โอ <laughs> บ่มีหยังแอบถ่ายซื่อซื่อ <laughs> โป๊เปลือยบ่ถ่าย อันนี้ก็โต๊ะกินข้าว หม้องนอน อุ๊ย เราพ้อนางเอก
หยุด
เราพ้อนางเอกแล้ว
ที่อยากได้ลำดีก็เลยมาสั่ง
คือบ่หลับบ่นอน
เข้าไปหาคนดี
กินข้าวแล้วบ่
ก่อนรถสุดก่อนสุด
หึ เป็นตาได้ เป็นตาได้เปิดวงบ่ลำซิ่งนี่ เอ้า เขาถามมาเป็นตาได้เปิด
ทันได้
ของกีค่ะภาษาของเขาเขาไม่กี
มื้อใดมื้อนั้นล่ะค่ะ
เขามีงานจ้างมาแล้วเดะ
ที่สวย
แต่ว่า
มีช่องเลย
สถานที่บ่อำนวย
ให้เขาจ้างคุณ บัดเรื่องไม่เป็นเรื่องมันคือจ้างอยู่
แม่เลาแฮ่งย่างเลาะอยู่
ฉันก็ว่า
หึ
ผู้ใด
แม่เลาแฮ่งย่างเลาะอยู่
เออ แม่เจ้าของบ้านเลาอยู่
ฉันก็ว่า มือสุดท้าย ไปบอกลุงว่างานที่ให้ดีนะ
อุ๊ย เมนูบักอึติมื้อนี้บ้านพักนี่
หึ
เมนูตำบักอึมื้อนี้เลิศ
นางบอกให้คืออีดี
มีฮอดของมีของหวานพร้อมปุ๊กลุก
ผู้ใดไลฟ์สดน่ะ มีปุ๊กลุกไลฟ์สดอยู่
อืม
นี่ละเอียดมาก เรื่องนี้ ทำน้องคนเตรียมโตเลย กินอะไรมึงกลับมึงพูดตรงนี้
เฮ็ดหยังกินแลงมื้อนี้เรา
แกงส้มนั่นแหละ ก็
แกงส้มกับอิหยัง
ก็คือสิบ่หม่อมทอดไข่ตื่มอีกเนาะ
<laughs> ทอดไข่อีกแล้ว
เออ มันก็ของคู่กันแหมหนู ซิกเนเจอร์
แม่นหยังล่ะ
หอมดีหลาย
พู้น
ซักคืนเพิ่นพี่น้อง
ซักคืน เว้าเป็นตาหดหู่เนาะ ซักคืนเขาว่าซั้น
เป็นตาบ่ได้ลำอีกไง
เป็นตาบ่ได้รำอีก คือสิพู้นล่ะ ฤดูกาลหน้า โอ๊ย คันฤดูกาลหน้าเป็นแบบนี้อีกก็เมื่อยใจอยู่เด้อเนาะ ว่าบ่
อืมแพรแพรวพราวก็ประกาศสองมื้อว่าหั้นนี่
ว่า
ปิดวง
ปิดวงแล้ว
โดยตรง
ไคตั่วมันได้ปิด เรานี่สิได้เฮ็ดหยังบ่นี่ ติงคิงก็บ่ได้
นางประกาศออกไลฟ์สดนางแล้ว นางก็สิอาศัยไลฟ์สดอยู่บ้านนางเอา เพราะว่าทั้งลูกน้องกลับบ้านทั้งนั่นโน่นนี่นั่นโน่นนี่นั่นทั้งโลกทั้งหยัง แต่ว่าตอนนี้อยากบักอืออยากกินบวดบักอือเดี๋ยวเราไปบ้านพักดี
เป็นหยัง
ไปเอาบวดบักอือ
เขาเฮ็ดบ่
อืม ปุ๊กลุกบอกอยู่มีของหวานพร้อมมื้อนี้
เอา เอาหม้อไปใส่เอา เอากะละมังไปใส่เอา
บ่รู้ว่าสิแกงบักอือหรือสิเฮ็ดหยังรู้แต่ว่ามีของหวานบักอือแหละ
แกงบักอึก็อยากอยู่เดะ แต่ว่าแกงบักอึใส่ไก่แหน่เด้ออยู่บ้านพัก
บ่บ่แกงบักอือก็ผัด
แกงแกงนั่นล่ะ
เพราะเห็นว่างหั้นนี่เอาเป่งน้ำออกบักหลายหนึ่ง
อืม ผัดบักอึติ
น่าสิผัดแห้งแห้งหรือจั่งใด
ผัดบักอึเคยมีอยู่บ่ บ่เคยกินจักเทื่อ
เอ้า โอ๊ยหนู มันเป็น signature ตั่วบักอือนั่น ที่บ่ค่อยเฮ็ดเพราะว่าเด็กน้อยบ่ค่อย อั่น บริโภค เด็กน้อยเขาบ่ค่อยกินบักอือ น้อยคนที่สิกิน
อืม นี่ล่ะพี่น้อง อยู่เมาะเมาะแมะแมะอยู่ บ่มีหยังเฮ็ด หาเฮ็ดแนวกิน ครูเอสลบไสล ใส่ละเมนูอาหาร ครูเอเลาเฮ็ดแกงส้มพี่น้อง แซ่บแซ่บ เบิ่ง เลาเฮ็ดหว่างบ่ายบ่ายนี่ แกงส้ม นี่ล่ะพี่น้องเอามาให้ชมกัน
อันนี้เสร็จแล้ว
นี่ตากแล้ว หอม จักสิได้ใส่ยามใด <laughs> จักสิได้ใส่สิเบิดกลิ่นก่อน
บ่แล้วเราก็สิเก็บใส่ลังไว้
อา ก็ให้ลูกน้องลูกกอล์ฟเลาตากไปพี่น้อง เดี๋ยวพี่น้องเอามาให้เบิ่งกันว่าการเป็นอยู่อยู่จั่งใด ช่วงกักตัวไปไสบ่ได้พี่น้อง ก็เลยถ่ายคลิปให้เบิ่ง ฝากกดไลก์กดติดตามให้เด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณหลายหลายครับ